รถ <laughs> โอ้โห หลังพาเด็กๆไปเล่นสงกรานต์รถพ่อโอ้โหดูไม่ได้เลย ใครจะรับล้างอันเนี้ยพี่อ้วน หืม พี่อ้วนใครจะรับล้างรถให้พ่อแล้วเนี่ยฮะ รถพ่อมอมหมดเลยเนี่ย พาพี่ๆเขาไปเล่นสงกรานต์ในเมืองมาโอ้โหดูไม่ได้เลย แป้งทั้งนั้นเลยเนี่ย มันเลอะไหมนะพี่อ้วน ฮะมันจะเลอะเอานะลูก มันขายพี่จางไม่อยู่ไหมบนนั้นน่ะ จะล่วงลงมาแล้วพี่อ้วน เดี๋ยวแม่ต้องเช็ดตีนแล้วเนี่ยอ่ะน้องพลอยขึ้นไปอีก มาลงมาลงมา จุบ ที่ฝุ่นเล็บเหรอรองเท้าเหรอ ชาเขียวมานะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้คนฟูคนฟูคนฟู อุ้ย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 คนฟูชาเขียว ชาเขียวเอ้ย ชาเขียว ชาเขียว เจพี่อ้วนเนี่ยเนาะ พี่แฝด พี่แฝดไม่เคยเห็นเลยเหรอหรือเฉยเฉยชินช้าเหรอ พี่ถีบนายก็อย่าไปดูดนมเขาไม่เอาลูก พี่ถีบนายก็ พี่กัดคนละ พี่กัดดึงกัดดึงอะฮะ หมุนเอาจนได้นะหมุนเอาจนได้อย่าไปกัดหนังน้องอย่างนั้น ไม่ชอบกัดหนังน้องเนี่ย ชอบกัดหนังขอนคนน้องไง จ๋า จ๋าลูก นอนพี่แล้วเหรอ <laughs> พี่ก็ลุกหนีแล้วก็ตามไป น้องหิวนมมาลูกให้น้องกินดูดหน่อย <laughs> เอ้ยเลียจนเปียกเลยเนาะ ยังไม่ให้ดูดก็ไปอ้อนพี่เงิน <laughs> ให้น้องดูดหน่อยเฮ้ย พี่หนีแล้ว พี่ไม่ให้ดูดไว้ตามตื้อตามตื้อตื้อเท่านั้น ตื้อเท่านั้นของโลกตื้อเท่านั้นตื้อตื้อตื้อพี่ตื้อพี่ พี่ขา พี่เงินจ๋าให้หนูดูหน่อย ให้น้องดูดหน่อยจ้าพี่เงินหนีแล้ว พี่เงินหนีแล้วนุ่นอ่ะ อ้อนอะไรเนี่ยเราอ่ะ อ้อนอะไรคะ อ้อนอะไรลูก ตัวน้อยนอนตักแม่มา ตัวน้อย หนวดหนวด หนวดจิหนวดจากแม่จิ หนวดจิอุ้ยอุ้ยอู้ขี้อ้อน
ลูกหมาเนี่ย ลูกหมาขี้อ้อนจังเลยวะเนี่ยขี้อ้อนยังไงเนี่ย ลูกหมาน้อยเนี่ย พวกหาแม่ไม่เจอเนี่ยพวกไม่มีแม่ก็ต้องมาเป็นลูกแม่กันเนี่ย ต้องเป็นลูกแม่กันเนี่ย ทำตาหวานหวานน้ำตาปิ้งปิ้งปิ้งดิทำตาปิ้งปิ้งปิ้งดิ ตาหวานหวานจิ้ง
ตาหวานหวานปิ้ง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 ทำไงกันนะฮะ
ทำไงกันนะคะ หนูมีพลอยคนสวย หนูมีพลอยคนสวย คนสวยเนี่ยคนสวย ตัวน้อยตัวจิ๊ดตัวจ้อยเนี่ย